สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ ขอทักทายพี่น้องประชาชนชาวไทยนะ วันนี้ผม สุเมธ สุวรรณพรหมกับนี่คุณวัฒนาแพรกุล คุณวัฒนาแพรกุลเนี่ย บ้านอยู่ที่บนถนน สาย 44 ก็คือถนนแลนบริดจ์ ที่เชื่อมประเทศไทยระหว่างอำเภออ่าวลึก แล้วก็มาออกที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ดอนสัก นะครับขอบคุณรัฐบาลในอดีตที่ได้เวนคืนถนนเส้นนี้เอาไว้เนี่ยประมาณสัก200 เมตร300 เมตรนะครับ และวันนี้ก็มีถนนอยู่แล้วด้วยเป็นถนนที่ มีช่วงยูเทิร์นเนี่ย ยาวใหญ่ที่สุดในโลก เพราะช่วงยูเทิร์นเนี่ยประมาณ200 เมตรคงไม่มีที่ไหนยาว200 เมตรกว่าน่าจะ300 เมตร นี่คุณ สมศักดิ์ ไอ้สมชายอักษรพักนะครับก็เป็นชาวอำเภอชะอวด ชาวอำเภอชะอวดแต่ตอนนี้ทำงานอยู่ยะลาเราสามคนวันนี้มีโอกาสเดินทางมาที่ประเทศสิงคโปร์ นะครับประเทศสิงคโปร์และสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวใจผมเนี่ยก็คือเรื่องคลองไทย นะครับเรื่องคลองไทยหลายคนบอกว่าอุปสรรคเนี่ยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่ง คือที่เป็นอุปสรรคเนี่ยก็คือว่าถ้าวันไหนที่เราลุกแรงๆนะประชาชนลุกขึ้นมาแรงๆนะถ้ามีฝ่ายการเมืองลุกขึ้นมา แรงๆเนี่ยสิงคโปร์ก็จะรู้สึกเอ้ยไม่ได้แล้วต้องออกไปล็อบบี้ นะครับมีล็อบบี้อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยก็บุกไปจนถึงประธานวุฒิสภาจริงไม่จริงท่านพงเพชร ท่านไม่เห็นหรอกผมอยู่ด้วยตอนที่สิงคโปร์ไปพบท่านนะท่านไม่รู้จักผม บุกไปจนถึงนักการเมืองสส สวบ้านเราล็อบบี้หมดพาไปกินข้าวคุยแล้วก็ส่งสาวๆไปคุยครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้มาดูอะไร วันนี้เนี่ยตั้งใจมานะครับคือมาดูความเจริญของสิงคโปร์ มาดูแล้วต้องยอมรับนะครับว่าความเจริญของเขาเนี่ยเป็นตัวอย่าง ระดับโลกเป็นตัวอย่างที่นักการเมืองไทยนะเลิกกันทีครับไอ้ที่ไปดูงานญี่ปุ่นไปดูงานเกาหลีไปดูงานฝรั่งเศสออสเตรเลีย อังกฤษ สเปนอย่างเงี้ยมาดูงานสิงคโปร์มาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยแหละ มาดูที่นี่ แล้วกลับไปเลยครับแค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยปีนี้ปี 2566 รัฐบาลสิงคโปร์ประกาศปลูกต้นไม้เท่าไหร่นะท่าน
1 ล้านต้น
1 ล้านต้น มันเท่ากับเกาะภูเก็ตแต่มันประกาศปลูกต้นไม้เนี่ย1 ล้านต้นทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยต้นไม้สิงคโปร์เนี่ยท่านเห็นไหมนะเราขับรถไปโอ้โหต้นไม้มันดูแลดีมากเลยนี่ฝากคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ไว้ด้วยนะคุณชัชชาติผมไม่เคยต่อว่าคุณนะไม่เคยด่าคุณเลยนะ
โจมตีใครกัน
แต่6 เดือนที่ผ่านมานี่นะผมบอกกันเลยนะครับว่าทุกรายการวิทยุที่ผมจัดอยู่ 4-5 รายการนะผมจะเริ่มพูดถึงคุณแล้วหลังจากที่ผมมาดูงานที่สิงคโปร์ ทีนี้ ฝากอย่างนี้ เรื่องคลองไทยนะครับอันนี้ประกาศเอาไว้เลย พรรคการเมืองต่างๆที่จะลงสมัครสสคราวนี้ไม่เฉพาะ ในภาคใต้ในแนวคลองไทยตอนนี้กระแสการขับเคลื่อนคลองไทยเนี่ยมันไปทั่วประเทศแล้วมันไปร้อยเอ็ดไปยโสธรไปบุรีรัมย์ ไปชลบุรีจันทบุรีไปทั่วหมดแล้วเรามีเครือข่ายของเรา นะครับแต่ คราวนี้เนี่ย เฉพาะในเขตภาคใต้เนี่ยนะครับแนวคลองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรังกระบี่นครศรีธรรมราชแล้วก็ไปจนถึงสงขลาพัทลุงเนี่ยแนวคลองไทยตรงเนี้ย ฝาก ให้ทุกพรรคการเมืองนะครับช่วยส่งสสที่รู้เรื่องคลองไทย มีข้อมูลเรื่องคลองไทยหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจสิงคโปร์นี่วันนี้ดูครับสิงคโปร์ที่บอกว่าดีก็ดีแต่ที่เรามานอนอยู่ที่โรงแรมเนี่ยมันยังใช้ไอ้จานโฟมอยู่เลยนี่ดูยังใช้ช้อนพลาสติกนะครับข้าวก็คุณภาพก็ไม่ได้เรื่องนี่แตงยังขาวอยู่เลยเห็นไหมครับสิงคโปร์มีอะไรที่ห่วยเยอะแยะ แต่ที่ดีเขาเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องคลองไทยนะครับเป็นเรื่องเดียวที่สิงคโปร์กลัวที่สุด ประชาชนสิงคโปร์กลัวที่สุดรัฐบาลสิงคโปร์กลัวที่สุดคือกลัวประเทศไทยจะสร้างคลองไทยแล้วทำไมเราต้องเกรงใจสิงคโปร์ข้าวมันก็ไม่สั่งจากเราเนี่ยแตงมันก็ไม่ได้สั่งจากเราข้าวมันไก่มันก็ไม่ได้สั่งจากประเทศไทย เห็นไหมครับไม่ต้องเกรงใจ ลุก